ขอแสดงความยินดีกับว่าที่ร้อยตำรวจตรีทุกท่าน นับว่าวันนี้เป็นวันแห่งเกียรติยศของข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ดาบตำรวจอายุ ห้าสิบสาม ปีขึ้นไป เพื่อเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนยศแบบเลื่อนไหล เป็นสัญญาบัตรถึงยศร้อยตำรวจเอก ในขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในขณะนี้ ขาดแคลนกำลังพลไปทุกภาคส่วน โดยเฉพาะนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร จึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำการผลิตบุคลากรภายในองค์กรของตำรวจเอง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับข้าราชการตำรวจที่ครบหลักเกณฑ์ โดยมอบหมายให้ศูนย์ฝึกอบรมแต่ละภาคเป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรม ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด และกองบัญชาการตำรวจนครบาล ให้อยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จังหวัดสระบุรี โดยมีพลตำรวจตรีธวัชชัยยิ่งเจริญสุข ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พันตำรวจเอกอนุชาจริยพันธ์ และพันตำรวจเอกสังวาน ฤกษ์ศรีลักษณ์ รองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จังหวัดสระบุรี และพันตำรวจตรีณัฐกรนกนอก เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครอง เป็นผู้ทำการจัดฝึกอบรมตามหลักสูตร นนต ห้าสิบสามทับห้า ระหว่างวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้มีขีดความรู้ความสามารถเพื่อให้ทัดเทียมกับองค์กรอื่นๆ โดยใช้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในศูนย์ฝึกทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนในภาควิชาต่างๆ เช่น ในภาควิชาการ กฎหมาย ระเบียบข้อบังคับต่างๆ ในส่วนภาคปฏิบัตินั้นจะเป็นการฝึกทบทวนตามยุทธวิธีต่างๆ โดยครูผู้ชำนาญการในแต่ละฐานเป็นผู้ทำการฝึกสอน เพิ่มพูนความรู้ให้กับผู้เข้ารับการอบรม และด้วยความมุ่งมั่นเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในการกลับต้นสังกัด และการปฏิบัติงานจริง ระยะเวลา แปดสิบ วันที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่นั้น มีการร่วมกันทำกิจกรรม หลายต่อหลายอย่างด้วยกัน อาทิเช่น การดูงานที่กองพันทหารม้าสระบุรี ทำให้พวกเรามีความรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปของคำว่ากองพันทหารม้า และภายในวันเดียวกันนั้น ทางศูนย์ฝึกอบรมได้ประสานงานไปยังโรงผลิตปูนซีเมนต์ไทย เอส ซี จี หน่วยงานที่ประสบความสำเร็จในการบริหารงานบุคลากร และการผลิต ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางบริษัทเขาจะให้ความสำคัญทรัพยากรบุคคลมาเป็นอันดับหนึ่ง ถือว่าเป็นหัวใจหลักในการบริหารงานขั้นพื้นฐาน ที่จะก้าวไปสู่การบริหารงานแบบมืออาชีพอย่างแท้จริง ซึ่งจะผิดกับองค์กรของตำรวจโดยสิ้นเชิง บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ แต่ไม่สามารถที่จะใช้ความรู้ของตนเองได้ เนื่องจากติดหลักเกณฑ์ของฐานันดร ดังนั้น พวกเรานดตห้าสามทุกนาย จะไม่มีคำว่าฐานันดรมาปิดกั้น มิใช่ว่าเรามีอาชีพเพียงแค่เป็นตำรวจ ระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานั้น เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า พวกเราคือตำรวจมืออาชีพโดยแท้จริง เพราะการทำงานแต่ละครั้งแต่ละคดีที่ผ่านมานั้น จะเห็นมีแต่เพื่อนๆของเราที่ออกหน้า เพื่อรอรับกระสุนปืนของคนร้ายมาโดยตลอด ครั้งแล้วครั้งเล่า กับชีวิตของเพื่อนๆของเรา แล้วอย่างนี้ไม่เรียกว่าตำรวจมืออาชีพได้อย่างไร จะมีสักกี่ครั้งในชีวิต ที่พวกเราได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เสมือนครั้งหนึ่ง ที่ยังเป็นนักเรียนพลตำรวจได้ร่วมกันทำกิจกรรม ได้ทำอะไรแบบไร้สาระ ไม่มีขีดจำกัดของชีวิต เพราะชีวิตที่ผ่านมานั้นไม่เคยล่วงรู้เลยว่าเวลามันช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพื่อนๆที่รักทุกท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้ สถานที่ที่ผู้เข้ารับการอบรมให้ความเคารพยิ่ง เปรียบประหนึ่งเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเรา มีพ่อปู่ขุนดำ และพ่อปู่คำสูง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และคอยปกปักรักษาพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกนาย ณขุนเขาอันทรงเกียรติแห่งนี้ พ้นจากพยันตรายทั้งปวง ทุกครั้งเพียงแค่ผ่าน หรือได้มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสการเป็นนักเรียนอบรม เสมือนกับว่าชีวิตวันเก่าๆได้กลับมา เหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางเพื่อนๆผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ด้วยความอบอุ่น ถึงแม้วันเวลาจะร่วงเลยไปนานเพียงใดก็ตาม ภาพต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเพียงแค่เศษกระดาษ ที่ไร้คุณค่าไม่ได้มีความหมายอื่นใด ถ้าหากพวกเราไร้ซึ่งความรักความสามัคคี มันจะไม่มีคุณค่าใดๆที่จะมอบให้หัวใจของเราได้จดจำ ดังเช่นภาพต่างๆที่ท่านได้เห็นขณะนี้จะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อ เราจะต้องมอบความรักความผูกพันให้กับเขาอย่าทิ้งความทรงจำ ไว้อยู่ข้างหลังเพียงลำพัง จงช่วยกันประคับประคองแล้วเดินไปด้วยกันแล้วช่วยกันนำภาพต่างๆมาร้อยเรียงให้เป็นเรื่องราว เป็นบทละครแห่งความเป็นจริงของชีวิตตามบทบาทของแต่ละคนที่เป็นตัวกำหนด นับจากนี้เป็นต้นไป ดาวดวงน้อยๆเหล่านี้ จะเปล่งแสงอันระยิบระยับ ไปทั่วบนผืนแผ่นดินไทย และจะเป็นแสงแห่งความหวัง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป ต้องขอขอบคุณฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ส่งให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาเจอกัน ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมการอบรมด้วยกัน มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน ภาพต่างๆต่อจากนี้ไป จะเป็นภาพในอดีตแห่งความทรงจำ ตราบใดที่เราตื่นขึ้นมา เรายังมีลมหายใจ สิ่งที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับเราในขณะนี้ คือกำลังใจจากเพื่อนร่วมงาน เพื่อนๆหลายนาย มีโอกาสติดตามผู้บังคับบัญชาระดับสูง หลายนายอยู่ในสายงานที่ดี และคอยช่วยเหลือเพื่อนๆในทุกๆเรื่อง แต่อาชีพตำรวจนั้น ถือว่าเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละ อยู่ในความอันตรายตลอดเวลา เป็นอาชีพที่ไม่สามารถทำงานได้ด้วยตนเอง คำว่าเพื่อน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความหนาแน่น กลมเกลียว ความสามัคคีของพวกเราครั้งนี้ จะมีเพื่อนบางท่านที่สมหวัง ผิดหวัง บ้างก็ขอให้คิดเสียว่าเป็นเรื่องปกติของความเป็นจริง อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งหน้าที่การงานของพวกเราจะแตกต่างกัน แต่พวกเราจะมีความเท่ากันอยู่อย่างหนึ่งคือคำว่าเพื่อน แต่อยู่กับพวกเราจนกว่าจะหมดลมหายใจ เสื้อสีแดงกับคำว่านดตห้าสามทับห้า ที่พวกเราได้ใส่กันในวันนี้ จะช่วยย้ำเตือนพวกเราตลอดไปว่า พวกเราคือเพื่อนกัน สัญญาว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันตลอดไป จงหมั่นดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน ในยามที่เรารู้สึกท้อแท้ คิดถึงอะไรดีๆที่ผ่านมา ท่านจงมีความภูมิใจที่ท่านทั้งหลายได้รับเกียรติอย่างสมศักดิ์ศรี น้อยคนนัก ที่จะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ และเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจที่สามารถจับต้องได้ ความมีวิญญาณของคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะยังคงอยู่ในตัวของท่านตลอดไป และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงปกปักรักษาเพื่อนๆ พี่น้องของเราทุกๆคน คิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกประการเทอญ